ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์เดียมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มามือนี้เด้อค่ะสิมา โอ้ยเดี๋ยว อันนี้คือผ้าถุงนะคะ เห็นบ่งามบ่จ้ะ ผ้าถุงคนสิมาให้อ่าเย็บ ผ้าถุงป้ายโอ้ผ้าถุงอ่ะติดตะขอนะคะ แล้วก็ชุดใหม่ๆ แต่ว่ามือนี้สร้างซาสิมาเอา ใส่ ใส่ S ใส่ เอ็กซ์ แอล ให้เป็นไซส์ M เด้อค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ให้เป็นไซส์ S ลืมไป lifestyle by somsa แชร์เดียมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มาค่ะสร้างซาสิผ้าเฮ็ดไซส์ เอ็กซ์ แอล ให้เป็น S นะคะ มา นี่นะคะ นี่ สังซาเฮ็ดไว้แล้วเด้อ คือตัดแขนออกเพราะว่า ถึงทำไมถึงตัดแบบนี้แม่นบ่คะ ไล่ตรงเนี้ยมันได้แล้วค่ะไล่ตรงนี้ได้แล้วคือจำนวนหกนิ้วแบบกับหกนิ้วแล้วมันมีแบบน้ำค่ะ แล้วบัดนี้แต่แขนเขาอะยาวไปคือไล่สมมุติไล่จังซี้มันตั้งแล้วแต่ว่าไอ้ไอ้ตัวแขนน่ะมันยาวไป เขาก็เลยตัดแขนเพื่อสิยับขึ้นมานะคะ คือไหล่เขาพอดีแล้วบ่ต้องกวนออกเนี่ยค่ะมันถึงเหตุการณ์ตัดแบบนี้เด้อ บัดนี้ เขาก็มาเลาะค่ะ เลาะเอาเอาเอาสิ้นชวนนี่ออก เนี่ยค่ะ lifestyle by somsa พาทำงานค่ะ ขาวไปปะ นี่แหละค่ะ เลาะออกเด้อจ้า สังซาใส่มีดโกนค่อนข้างชำนาญค่ะ นี่ค่ะเลาะออก ดึงออกค่ะ บัดนี้ สังซาสิพามา มาประกอบเด้อค่ะ บึ๊บ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็อยู่ประมาณนี้เด้อค่ะ เพราะว่าเวลานั้นแขนสิจ้อมแล้ว ช่วงนี้รักแร้ค่ะ สิกวนเอารักแร้ออกน้อยนึงค่ะ นี่คือประกอบแขนค่ะ นี่คือประกอบแขนแล้วนะคะ นี่คือต่อแขนนะคะเนี่ย นี่คือประกอบแขนขึ้นค่ะ ข้างนี้ก็คือกันเด้อจ้า อันนี้รักแร้เนี่ย อันนี้ เราจะประกอบรักแร้คืนแล้วนะคะ อันนี้คือรักแร้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มา กลับออกมานะคะ ถ้ามันไม่เยอะข้างในเราไม่ตัดก็ได้นะคะ ไว้ลูกค้าขยายแล้วเราก็นำตะเข็บของเราที่ทำไปพ้งริมนะคะ เนี่ย แล้วเราก็ไปรีดลงนะคะ แล้วก็มาเย็บชาย เนี่ยค่ะ งาน ดี ไอ วาย นะคะ ที่ว่า ไหลไหลไม่ตกแต่แขนยาวอะค่ะ ตะเข็บคู่นะคะ ตะเข็บคู่ ให้ตีนฝีอยู่ตรงหยุดเหยียบตรงเอ่อ เส้นแรกนะคะ เนี่ยค่ะ ตะเข็บคู่นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม อันนี้ชาย ชายของเขาค่ะ ที่เมื่อกี้ช่างช่างได้อันนี้นี่นะคะ ที่ว่าไหลได้แต่แขนตกแขนยาวไปอะค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้วงแขนที่เราออกสองนิ้วครึ่งนะคะ ถ้าไหลได้ให้ทำเหมือนช่างซ่าไม่ใช่นะคะ คือจะติดโลโก้ตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเรามาติดตรงนี้โลโก้หายเรื่องของเรื่อง อันนี้เราแก้ไขวิธีแขนติดโลโก้นะคะ โลโก้ของบริษัทนะคะ ถ้าเราจะตัดให้เราตัดแบบนี้นะคะ เราอย่ามาตัดริมตรงนี้นะคะ เพราะติดโลโก้ ให้มาตัดด้านบนแล้วก็ยกขึ้นไปค่ะ ตัวนี้ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือ เขาจะหวงอะค่ะสรุปแล้วคือหวงโลโก้นะคะ ผ้าที่ติดโลโก้ตัดยังไงนะคะ เป็นคลิปนี้ก็แล้วกันค่ะ เนี่ย อันนี้คือชายเว้าเอว แล้วก็ไปรีดลงค่ะ สองตะเข็บ ถ้าไปรีดลงแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะตรงอย่างนี้นะคะ เนี่ย นี่คือแบบที่เขาเอามาให้ก๊อปปี้นะคะ ตัวนี้คือให้ได้วัดชิ้นส่วนหน้าอกอะไรให้ได้เหมือนตัวนี้ แต่ทีนี้ตัวนี้แขน ตัวนี้แขนยาวไปค่ะ แล้วทีนี้มันจะมีโลโก้แบบนี้ของเขาอยู่ เราจะไม่สามารถตัดตรงตรงนี้เพื่อพับใหม่ได้เหมือนแขนทั่วไปได้ค่ะ อันนี้คือ how to นะคะ ให้มาตัดด้านบนนะคะเพื่อขย้อนผ้าขึ้นไปนะคะ อันนี้คือก็อ่าให้ก็เขาให้ก๊อปปี้ตัวนี้ค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วอกความยาวอะไรเท่าตัวนี้หมด เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จะเหลือนิดเดียวเพราะว่าเมื่อกี้ช่างตัดออกเยอะมาก เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เสื้อติดโลโก้แล้วจะแก้ไขยังไงนะคะ เนี่ย ให้ตัดด้านบนนะคะ เพื่อย่นแขนขึ้นไปนะคะ โลโก้เขาจะไม่หาย นี่แหละค่ะวิธี how to แล้วก็ไปวัดวัดหน้าอก แล้วก็ชายแล้วก็ความกว้างของข้างล่าง เท่ากันกับแบบไหมนี่ก็ส่งงานได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ข้อต่อตรงแขนที่เราประกอบเอาไปโพ้งนะคะ ไปโพ้งริม เช็คที่ได้ เช็คความละเอียดว่าเรากับก๊อปปี้แบบได้เป๊ะไหม เกินกันกี่เซนนิดเดียวก็ต้องไปเย็บเข้าคืนนะคะ อันนี้คือการเช็คงานก่อนที่จะก่อนที่จะส่งงานนะคะ ขอบคุณมากมาย see you next to see you next clip ค่ะ